เป็นเรื่องแล้วโค้ชศรีลังกาพูดถึงทีมชาติไทยแบบนี้ เอาละสิ แล้วแมตช์ฟาดแข้งผลจะออกมายังไง โดยโค้ชทีมชาติศรีลังกาที่มีกำหนดการฟาดแข้งกับทีมชาติไทย ได้ย่องมาดูการแข่งในแมตช์กระชับมิตรระหว่างทีมชาติไทยกับอัฟกานิสถานด้วย และคาดว่าน่าจะเก็บข้อมูลไปเพื่อวางแผนรับมือเรียบร้อยแล้ว โดยนักข่าวเนี่ยได้ถามว่าศรีลังกาจับตานักเตะทีมชาติไทยคนไหนเป็นพิเศษบ้างไหม แต่แทนที่เขาจะตอบว่าเป็นแพทริกที่ยิงประตูสุดสวยให้ทีมชาติไทยเอาชนะอัฟกานิสถานได้ถึง 2 ประตู เขากลับพูดถึงวีรเทพป้อมพันธ์โดยให้ความเห็นว่าเขาเป็นนักเตะสำคัญของระบบการเล่นของทีมชาติไทยนั่นเอง ซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับศรีลังกาเนี่ยได้ไปเตะนัดอุ่นเครื่องกับทีมชาติลาว และสามารถเอาชนะลาวมาได้2-1 และนั่นเป็นการเปิดโฉมใหม่ของศรีลังกา ที่แต่ก่อนเนี่ยไม่เคยเอาชนะลาวมาได้เลยกว่า 22 ปี โดยทีมชาติศรีลังกาที่ได้ฟอร์มทีมขึ้นมาใหม่นี้ ส่วนใหญ่ใช้ลูกครึ่งและโอนสัญชาติถึง 17 คน พูดง่ายๆว่าโอนมาเกือบทั้งทีม เพื่อลงแข่งโดยเฉพาะ และล่าสุดนายอับดุลลา อัลมุเตรี เฮดโค้ชศรีลังกาได้ให้สัมภาษณ์ออกสื่อก่อนการแข่งขันกับทีมชาติไทยว่า ถึงศรีลังกาจะแพ้สหพันธ์ฟุตบอลก็คงไม่ไล่ผมออกจากตำแหน่งหรอก แต่ถ้าทีมชาติไทยแพ้ล่ะ พวกเขาทุกคนก็คงจะต้องงานเข้าไม่น้อย ดังนั้นความกดดันเนี่ยจึงอยู่ที่ทีมชาติไทยไม่ได้อยู่ที่เรา ซึ่งเราก็จะสนุกไปกับสภาพอากาศดีๆ สนามสวยๆ เรามาแบบไม่กดดันอยู่แล้ว ซึ่งทุกคนพูดกันว่าศรีลังกามีลุ้นเข้ารอบสุดท้ายนะ แต่เราเนี่ยไม่ได้อยู่ในโลกของความเพ้อฝัน ถ้าเราต้องการสร้างฟุตบอลในประเทศใดประเทศหนึ่งขึ้นมา คุณก็ต้องใช้เวลา เอาละสิศาสตร์ความกดดันโยนกลับมาที่ทีมชาติไทย ว่าจะแพ้หรือแค่เสมอศรีลังกาไม่ได้นะ ไม่งั้นโค้ชอิชิอิของทีมชาติไทยเนี่ยอาจจะงานเข้าไม่น้อย อย่างไรก็ตามโค้ชอิชิอิก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงการแข่งครั้งนี้ว่าไทยอยู่ในกลุ่มที่ต้องเป็นแชมป์เท่านั้นจึงจะผ่านเข้ารอบ และเราก็ได้ศึกษาเกมของศรีลังกาที่แข่งกับทีมชาติลาวมาแล้วเช่นกัน แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอามาเล่นกับเราหรือเปล่านะ แต่คาดว่าศรีลังกาน่าจะใช้เกมที่ดุดัน ส่วนเรื่องการเป็นแชมป์กลุ่ม และอาจจะมีผลเรื่องประตูได้เสียในความคิดของผมเนี่ยเรื่องของการเสียประตูสำคัญมากกว่า ดังนั้นถึงเราจะชนะแค่ประตูเดียว แต่นั่นก็คือ 3 แต้มอยู่ดี ซึ่งก็ต่างจากกองเชียร์แฟนบอลทีมชาติไทยนะครับ ที่อยากให้ยิงประตูศรีลังกาตุนไว้เยอะๆ และได้นำข้อมูลระหว่าง 2 ทีม มาเปรียบเทียบกันว่าทีมชาติไทยตอนนี้เนี่ยอยู่ในอันดับที่ 98 ของโลก ส่วนศรีลังกาอยู่อันดับที่ 200 ซึ่งก็ถือว่าต่างกันเยอะพอสมควร และเมื่อเปรียบเทียบมูลค่านักฟุตบอลของทีมชาติไทยชุดนี้ รวมแล้วจะประมาณ 315 ล้านบาท ส่วนทีมศรีลังกาเนี่ยจะมีมูลค่านักเตะอยู่ที่ประมาณ 62 ล้านบาท ซึ่งถ้าทีมชาติไทยเอาชนะศรีลังกาได้ ก็จะเก็บแต้มเพิ่มได้ 4.47 คะแนน และก็อาจจะมีผลทำให้อันดับโลกของทีมชาติไทยขยับขึ้นได้อีก แต่ถ้าเสมอจะโดนลบไปถึง 8 คะแนน และถ้าแพ้จะโดนหักไปถึง 20 คะแนนเลยทีเดียว ที่สำคัญนะครับ ถ้าย้อนไปดูสถิติการแข่งขัน 5 นัดที่ผ่านมาเนี่ยทีมชาติไทยสามารถเอาชนะรวดได้ทุกแมตช์อย่างไรก็ตาม นักเตะในทีมชาติไทยส่วนใหญ่ก็มีความมั่นใจว่าจะสามารถเอาชนะได้ และไม่ได้กลัวลูกครึ่งโอนสัญชาติของศรีลังกาแต่อย่างใด เพราะตอนที่แข่งอาเซียนคัพก็มีหลายทีม ทั้งสิงคโปร์ มาเลเซีย กัมพูชา ก็โอนสัญชาติมาทั้งนั้น รวมทั้งชาวเน็ตแฟนบอลหลายคนเนี่ยก็ยังมั่นใจในแนวทางการสร้างทีมของโค้ชอิชิอิที่ต้องการสร้างนักเตะรุ่นใหม่สำหรับไปแข่งการคัดเลือกฟุตบอลโลกในอนาคต สรุปนะครับก็รอลุ้นผลละกันว่าจะจบที่สกอร์เท่าไหร่ ส่วนใครที่อยากดูไฮไลท์ช็อตเด็ดก็กดติดตามช่องเรากันไว้เลย มีมาให้ชมกันจุใจอย่างแน่นอน